สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดเขาทำเทียมจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะคะ ด้านหลังเรานี่คือพระองค์ใหญ่นะคะ ที่แกะสลักนะคะ บนหน้าผาหินนะคะ นี่ด้านนี้ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้ใกล้ๆกันนะคะ ไปเลยค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหลังเกตนะคะ จะเป็นสกายวอล์กนะคะ ขึ้นไปชมวิวถ่ายรูปกันได้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเปิดยังเนาะข้างหน้านี้นะคะ
น่าจะร้อนอยู่นะ <laughs> ถ้าขึ้นไป
ตอนนี้ขนาดเรามา 8:30แล้วเนาะ อากาศก็เริ่มร้อนแล้ว <laughs> แนะนำให้มาตอนเช้านะคะ
<laughs>
ที่นี่เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้ายัน 6 โมงเย็นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะคะ
ไปดูรอบๆกัน
รอบๆเราเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบต้นไม้เยอะๆเนาะ กลางแจ้ง แล้วก็ล้อมรอบด้วยหน้าผานะคะ เต็มหมดเลย และตรงส่วนด้านหลังเกตรงนี้นะคะ จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่นะคะ ก็สามารถมาไหว้กันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้กันนะคะไป ไหว้กี่ดอก
9ดอกว่าเขาเขียนนี่นะ
เก้า
สันสารกีหริเชคา อิตนายิเกิดมาต้องตายไกลจากคำฟ้า วัฏสังขารา ยุทธนงมือยุทธระทังมัน เบียดเบียนกันสวรรค์ไม่คอยท่า หลักการฟังพุทธวาจากิเลสนา ขอจงให้จางไป
และตรงนี้นะคะเราก็อยู่ตรงหน้านะคะ พระองค์ใหญ่แล้วนะคะ เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ จะเป็นหน้าผาหินนะคะ สูงๆนั่นเลย แล้วก็ตรงข้างหน้าเรานะคะ จะมี CMC ยักษ์อยู่ด้วย
ก็จะมีบริเวณที่ให้อาหารปลาอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะ
ตรงนี้จ้า เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะคะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นพาที่แกะ
เก๋กับน้องพินต้าจะไปให้เนาะ
แม่ นี่
นี่ก็จะเป็นบริเวณที่ให้อาหารปลา
บ่อใหญ่จัง ก็จะลงไปข้างล่าง
นี่ก็จะหยอดผ่านท่อนี้ลงไป
เดี๋ยวให้เฮียให้ด้วย
แล้วก็จะลงข้างล่างนู่นจะมีปลา มีบ่อปลาอยู่เนาะ เป็นด้านข้างของ องค์พระพุทธรูป ด้านนั้นก็เหมือนจะมีถ้ำให้เราเข้าไปนะ
ได้แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเข้าถ้ำกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณปากถ้ำนะคะ ทางเข้าถ้ำนะคะ ก็จะมีพระให้เราไหว้อยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะแม่ธรณีนะคะ
อยู่เหมือนภายในถ้ำ นี่ก็จะเป็นพวกภาพพุทธประวัตินะ ต่างๆ ก็แกะสลักจากหิน
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่อุทยานปู่ฤาษีนารอดนะคะ ที่นี่เนาะก็จะมีพระฤาษีนะคะ องค์ใหญ่เลยนะคะ อยู่ทางข้างหน้าเรานี้นะคะ ที่นี่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลย เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะเข้าไปไหว้พ่อปู่ข้างในนี้กันแล้วนะคะ ไปเลยเราต้องลอด ปากเสือก่อนนะคะ ตรงนี้นะ
นี่ก็เป็นบริเวณที่เข้ามาด้านในครับเพื่อจะไปไหว้ปู่ฤาษี
ค่ะตอนนี้เราก็ถึงที่พักของเรานะคะ C&Y นะคะ Water Park and Resort นะคะ ที่สุพรรณบุรีนะคะ ที่นี่เนาะเราจองที่พักมา 4 คนนะคะ ในราคา 2,000 บาทนะคะ ทุกวันจะราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ แล้วก็สามารถเข้าเล่นสวนน้ำได้ทุกอย่างเลย
สวนน้ำอยู่ด้านนี้
ยกเว้นบัมนะคะที่เล่นไม่ได้ มีสวนน้ำเด็กนะคะ แล้วก็สวนน้ำผู้ใหญ่ตรงนู้นแต่พอไม่เห็นเดี๋ยวเราไปถ่ายดูใกล้ๆกันเนาะค่ะ แล้วก็จะมีบ้านบอลนะคะ สวยๆเป็นห้องแอร์นะคะ บ้านบอล เนาะแล้วก็ส่วนที่พักของเราจะอยู่ฝั่งโน้นรีสอร์ทนะคะ โน่นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายทำให้ดูกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านบอลข้างในกันเลยนะคะไป ค่ะแล้วนี่ก็เป็นบ้านบอลนะคะของเด็กๆ ก็อีกมุมนึงนะคะ ตรงนี้เนาะก็จะเป็นของเล่นเด็กนะคะ บ้านเด็กนะคะ ข้างในเนาะก็จะมีชุดทำครัวอยู่นะ ให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นที่ปีนป่ายสไลเดอร์ของเด็กเล็กนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณที่ตากแอร์ค่ะสบายสุดของผู้ใหญ่นะคะ ก็เข้าไปดูในห้องกันเลย นะคะ นี่จะมี2เตียงนอนนะคะขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนึง มาแล้ว2เตียงนอนนะ แล้วก็เข้ามาในห้องนะคะเห็นตู้เย็น โทรทัศน์จอแบนนะคะ แล้วก็ที่วางของ เนาะตู้เย็นนะคะ แล้วก็มาที่นี้จะมีอ่างล้างหน้านะคะกระจกให้ ตู้เสื้อผ้านะคะที่ตากผ้าแล้วก็แอร์นะคะ เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นอ่างนะคะ นี่นะคะเป็นราวแขวนผ้าน้ำร้อนน้ำเย็นฝักบัวนะคะ แล้วก็มีโถให้ด้วยเนาะ ก็จะเรียบๆนะคะนี่เข้ามาในห้องนอนนะคะ2เตียงนอนนะคะมีหมอนให้3ใบหมอนให้6ใบนะคะที่นอน6ฟุต2เตียงนะคะ นี้จะนอนได้4ท่านนะคะเราจองมาในราคา 2,000 บาทนะคะทุกวันเลยนะคะ 2,000 บาททุกวันเลย แต่ถ้าเสริมก็คือเตียงละ300อะค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศข้างนอกนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ มองออกไปทางกระจกข้างนอกนะคะประตู โอเคขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเล่นน้ำกันเลย นี่นะคะเป็นบริเวณสระน้ำของเด็กนะคะผู้ใหญ่ก็เข้ามาเล่นได้เนาะเล่นไปแล้วนิดนึงอันเล็กๆนี่ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะบันไดทางขึ้นเนาะ ก็จะเข้าประมาณ น่องเก๋ได้ นี่ เดินขึ้นไปข้างบนนะคะน่ารักน่ารักของเด็ก แต่สระที่นี่จะสูงนิดนึงก็มีสระเล็กๆสไลเดอร์เล็กๆเลยแล้วก็แบบยาวเลยก็มี ก็จะไต่ระดับอันโน้นจะเล็กสุดจิ๋วๆด้านนู้นเนาะ อันนี้กลางนะคะ แล้วก็นี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะอันนี้ก็ยาวๆ แล้วก็ส่วนอันนี้มันจะฟู่เลยลงมา นี่นะคะเป็นบริเวณสระน้ำเด็กนะคะ สระเด็กเนาะสไลเดอร์เยอะอะ ของเด็กนะ1 2 3 4 5ประมาณ6อันนะคะส่วนท่านหน้าห้องนี้ก็คือเป็นบ้านบอลนะคะที่เราถ่ายไปแล้ว นี่เป็นสระเด็กสไลเดอร์เด็กนะคะ น่ารักดีแม่บ้านที่นี่ก็น่ารักด้วยทักทายเราตลอดเลย แล้วก็คืนนี้มีงานวัดด้วยแถวแถวรีสอร์ทเราเนาะ มีศรรามมาด้วยนะคะลิเก เนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอันใหญ่หน่อยนะคะ นี่ บรรยากาศโดยรวมนะคะของที่นี่เนาะ C&Y Water and Resort นะคะที่สุพรรณบุรีนะ เก็บบรรยากาศรอบๆไปฝากกันนะคะเปียกเลย <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์กันนะคะ ไปเลย ไปเปล่าตีตี หาน้ำตกก่อน <laughs> อันเล็กค่ะอันนี้อันที่หนึ่งอันเล็กๆของเด็กน้อย อันนี้อันที่สองอันกลางนิดนึง แล้วก็มีบันไดขึ้นมาอีกนะคะ เว้ยแต่บันไดเขาจะเอียงๆน้ำแสบมากเลย คลอรีนเยอะนะเนี่ย อันนี้อันโค้งๆนะคะ โค้งๆนะเฮียเล่นไหนดีแล้วก็ขึ้นไปได้อีกนะคะอันนี้เหรอ จะลงได้ไหมเนี่ยมันโค้งอันนั้นไหม อันนี้ก็ได้อ่ะคนเล่นเยอะ อ่ะไป แล้วก็อันนี้อันยาวหน่อยนะคะ ดูสิเขาโค้งแรงวะ นี่นะคะ เรื่องของตรงนี้เนาะ อันนี้เขาเด็กลงด้วยนะเนี่ย อ่ะไป เขาหมดแล้วนี่ แต่บันไดที่นี่จะโค้งลงเนาะ เสียวๆนิดนึง ค่อยๆนะ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์ ค่ะ เด็กผู้ใหญ่เล่นกันได้หมดเลยนะ ไปเดี๋ยวเก๋จะลื่นให้ดูเนาะ Let's go เอ้ยลื่นไม่ลง Let's go ไม่ลงอ่ะเฮีย มันไม่ลื่น <laughs>
เรากำลังจะไปเล่นสระผู้ใหญ่ เก๋กาต้าจับน้องไอเดีย <laughs> เอามันโยกเยกจัง
นี่ค่ะน้องเต้กำลังปีนขึ้นไปนะคะไหวไหม เนี่ยเท่เว้ย นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศฝนตกนะคะ ตอน 4:30นะคะ ที่พักของเราวันนี้นะคะ หน้าห้องพักของเราเลย ฝนตก แต่ก็ดีนะคะ วันนี้พอดีเล่นน้ำเสร็จ 5 โมงเนาะ 4:30เราก็เลยต้องเข้าห้องกันก่อน นี่ห้องนอนของเรานะคะรกไปนิดนึง นะคะ คืนนี้เราสั่งหมูกระทะมากินกันด้วยนะคะ เซตละ300 บาท อาหารที่นี่ก็ราคาไม่แพงนะคะ ก็ติกน้ำอ่ะ น้ำแข็งอ่ะ เราก็ถังหนึ่ง30 บาท เนาะ ข้าวผัดกุ้งทานได้4คนก็ประมาณ200นะคะ อาหารตามสั่งเนาะ ราคาไม่แพงค่ะ ไม่แรงมาก บรรยากาศนะคะ ประมาณ 4:30ถึง 5 โมงพายุเข้านะคะ ตรงน้ำตรงสระผู้ใหญ่อ่ะเขาไม่ให้เล่นนะ เนื่องจากพายุเข้าลมมันแรงมากเลย เขาให้เล่นสระเด็กได้นะคะ สระเด็กก็จะปิด 5 โมงเนาะ แต่ถ้าพักที่นี่ก็คือเล่นได้แช่ได้ แต่ว่าเขาจะไม่ปล่อยน้ำสไลเดอร์นะคะ หลัง 5 โมงเย็นเนาะ เขาจะปล่อยน้ำแค่ 5 โมงเย็นแล้วก็ปิดเลย ตรงสไลเดอร์นะคะ ลื่นก็อาจจะล้มได้ เนาะ แต่ว่าแช่ได้ค่ะ สระเด็กก็ยังแช่ได้อยู่ ตอนนี้พี่ต้นกับเด็กๆก็ยังเล่นน้ำกันอยู่นะคะ ยังไม่ขึ้นมากันเลย
นะตอนนี้เราก็สั่งหมูกระทะมากินกันที่หน้าห้องนะ เก๋ก็เป็นแม่ครัวคอยย่างอยู่
ขอย่าง
เด็กๆก็เตรียมตัวกินกัน
นี่มีกุ้งด้วยชุดหนึ่งไม่แพงค่ะ
นี่ ก็มีสั่งพวกจานเดียวมาด้วย พวกข้าวผัด หมูกระเทียมก็ไม่ราคาไม่ชาร์จมาก
สวัสดีเช้าวันใหม่ของเรานะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ของที่นี่ C&Y Resort Water Park นะคะ นี่ค่ะ อากาศเย็นสบายมากเลย เมื่อวานตอนเย็นที่ฝนตกเนาะ เช้านี้ก็เลยเย็นๆเลย
รอครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงไก่ขันด้วย นี่หน้าห้องของเรานะคะ
เป็นบริเวณที่เราทานอาหารกันนะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลยเนาะว่าจะเป็น breakfast นะคะ หรือว่าเป็นข้าวต้มเฉยๆ แต่ถ้า breakfast ด้วยก็จะมีข้าวต้มถ้วยเล็กให้ด้วยนะคะงั้นเราเอา breakfast ดีกว่าเนาะได้ทั้งข้าวต้มแล้วก็ได้ทั้ง breakfast นะคะนี่บรรยากาศนะคะที่เราทานอาหารกันนะคะ ทานได้ตั้งแต่8โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ตรงกาแฟกับโอวัลตินนี้ตรงนี้ เราสามารถมาชงกินกันได้เลย และนี่ก็เป็นข้าวต้มนะคะ ตอนเช้าเนาะ โอเค ขอตัวทานกันก่อนนะคะ มาแล้วมาครบหมดแล้ว อย่างนี้ก็ได้เป็นชุดอย่างนี้นะคะ ทั้งหมด4ชุด4คนเนาะ แล้วก็ข้าวต้ม4ชามนะคะอันนี้เป็นชุด breakfast นะคะ
ค่ะก็ขอจบคลิปนะคะ C&Y Water Park and Resort แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ข้อดีของที่นี่นะคะก็คือที่พักดีนะคะ อาหารราคาไม่แพงนะคะ ส่วนน้ำโอเคเลยเล่นได้ทุกอย่าง แล้วก็บ้านบอลเข้ามาเล่นได้นะคะ ไม่จำกัดเนาะแล้วก็ อาหารราคาไม่แพงดี หมูกระทะอย่างเงี้ยชุดละ300 บาทเองนะคะ แต่ข้อเสียของที่นี่จะนิดนึงไม่รู้ว่าเป็นห้องเก๋ห้องเดียวหรือเปล่าฝักบัวน้ำจะไหลช้าแต่อย่างอื่นดีหมดน้ำแรงหมดทุกจุดยกเว้นตรงฝักบัวอย่างเดียวนะคะ อากาศก็ดีด้วยที่นี่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรากันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ใหม่นะคะ บ๊ายบาย